สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาดู การลงปริ้นนะครับ การประกอบบอร์ดมินิอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เป็นของที่ผมออกแบบเองนะครับ จะมีที่เขียนไว้ก็เป็นบ๊อบ RC บุรีรัมย์นะครับ บ๊อบ RC บุรีรัมย์ ตัวนี้เป็นบอร์ดมินินะครับ ขนาด 600 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ 1,200 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ ก็คือเป็นบอร์ดรุ่นเดียวกันนะครับแล้ว 24 โวลต์วัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ 12 โวลต์บอร์ดก็จะ ตามนี้นะครับ เหมาะสำหรับหม้อแปลง UPS นะครับ หรือหม้อแปลงขนาด 30 แอมป์ 40 แอมป์นะครับ ถ้าเราพันเองนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ กระแสที่ peak นะครับ ประมาณ 60 กว่าแอมป์นะครับ กระแส peak 60 กว่าแอมป์ ต่อเนื่องก็ประมาณ 30 แอมป์นะครับ ระบายความร้อนดีๆนะครับ sink ออกแบบมานะครับ เป็น heat sink ของเครื่องเสียงนะครับ heat sink ของเครื่องเสียงจะขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับ heat sink ของจีนที่ติดมานะครับ เพราะว่าจะเน้นเรื่องระบายความร้อนนะครับ MOSFET ก็จะเป็นเบอร์ที่ฮิตกันนะครับ ก็จะเป็น HY นะครับ 4008 นะครับ HY 4008 วงจรนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ปรับนะครับ ต่ำตัดนะครับ ปรับสูงตัดนะครับ ปรับโหลดเกินนะครับ ตัวนี้ตัดออกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นรีเลย์นะครับ ใช้รีเลย์เปิดปิดนะครับ เปิดปิดบอร์ด EG ของเรานะครับ ถ้าเป็นรุ่น 12 โวลต์นะครับ ก็จะคร่อมเลยนะครับ แล้วก็จะคร่อมไดโอดด้วยนะครับ ถ้าเราใช้แบต NMC นะครับ โวลต์จะต่ำนะครับ ก็ต้องคร่อมไดโอดก็คือ เอาไฟตรงมาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะบัดกรี เราก็ทำการพับขาให้เรียบร้อยนะครับ พับขาอุปกรณ์ของเราให้เรียบร้อย พับขาอุปกรณ์ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ จุดต่อของบอร์ดนะครับ ก็จะมีบวกนะครับ ลบนะครับ T1 T2 นะครับ จะเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำวิธีการใช้บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ทั้ง 24 และ 48 เอ้ย ทั้ง 12 และ 24 โวลต์นะครับ ก็มาดูการบัดกรีนะครับ โดยใช้ เตาหลอมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นชุบ busbar นะครับ คลิปนี้ก็จะมาชุบ บอร์ดของเรานะครับ บอร์ดมินิของเรา ด้านในนะครับ จะเป็นน้ำยาประสานนะครับ โดยใช้ ไอ้นี่นะครับ โดยใช้ฟองน้ำซับไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันจะได้บัตรไอ้มันจะได้ เขาเรียกอะไร มันจะได้ชุ่มๆนะครับ ให้ทั่วนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำยาประสานนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ แบบชุ่มๆเลยนะ ควรมีพัดลมดูดอากาศนะครับ เพราะตอนเราจุ่มนะครับมันค่อนข้าง นี่ก็เติมตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับพอเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาไล่เช็คแต่ละขานะครับ ขาไหนไม่ติดเราก็ใช้หัวแรงนะครับ ใช้หัวแรงบัดกรีให้ดีนะครับหรือขาไหนที่ติดกันนะครับก็ใช้หัวแรง แกะออกนะครับ ทีนี้ก็จะมาจุ่มสายไฟนะครับบัดกรีเรียบร้อยแล้ว สายไฟก็ต้องจุ่มน้ำยาประสานเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ